นามัสเต วันนี้นะคะ พี่โบจะพาไปต่างประเทศค่ะ ไปกิน street food ที่เมือง Kolkata ประเทศอินเดีย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เป็น bread omelette นะ ร้านนี้เลย เดินไปนิดนึงนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเป็นไง
ที่พักมีอาหารเช้าให้นะคะ แต่ว่าเราไม่ทานนะคะ เดินลงมาเจอร้านนี้ค่ะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ egg toast หรือว่าเป็นแบบ bread omelette มีหลายร้านเลยนะคะที่ขายเมนูนี้นะคะ แต่ว่าร้านนี้ที่พี่โบชอบก็เพราะว่าเขาใช้เตาถ่าน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่สามแยกสี่แยกเนาะ มันมีความชุลมุนมันเป็นเสน่ห์ของที่นี่มากๆเลย คุณลุงนะคะ ก็เริ่มจากการทอดไข่แล้วก็เอาขนมปังไปโปะแบบนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังนะคะ ก็จะได้ขนมปัง bread omelette เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่มือคุณลุง นี่เสิร์ฟมาในถาดแบบนี้เลย
Bread omelette ได้แล้วค่ะ จากคุณลุงคนนี้
หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เจ้า bread omelette นะคะ หรือว่า egg toast ไข่เจียวบ้านเขานะคะ เขาก็จะใส่หัวหอมนะคะ แล้วก็ใส่พริกด้วยนะ
พูดง่ายๆก็คือ ไข่เจียวบนขนมปังนั่นเองค่ะ อร่อยอร่อยใช้ได้
ไปต่อกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็น egg sandwich นะคะ หรือว่าแซนด์วิชไข่นั่นเอง ขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะมีสไลด์นะคะ พ่อค้าคนนี้นะคะ สไลด์เก่งมาก ดูสิ ช่ำชองมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เอย ผักเอย หรือว่าเป็นขนมปังเอย ถูกใจวิธีการปอกไข่ด้วยมีดของพ่อค้าคนนี้มากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ egg sandwich นะคะ แซนด์วิชไข่ของเรา ความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของที่นี่ก็คือ เราได้อาหารมาแล้ว เราก็ยืนกินมันตรงนั้นเลยนะคะ ได้บรรยากาศดีค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้เขามีให้เลือกเป็นไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าพี่โบเลือกเป็น egg นะคะ เป็นไข่เนาะ เขาอยากชิมดู อร่อยค่ะ ชอบความขนมปังเขากรอบๆเนาะ เพราะเขาเอาไปอบด้วยกินเสร็จแล้วรู้สึกคอแห้งจัดไปน้ำมะนาวลิมก้าละแวกนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอซาโมซ่าค่ะ ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ลองชิมซื้อมาหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้แป้งดีมาก แป้งอร่อยมากนะคะ ทอดใหม่มาร้อนๆเลยนะคะ แทบจะลวกปากพี่โบเลย วันนี้นะคะรู้สึกว่าอยากจะกินผลไม้สักหน่อยนะคะเหลือบไปเห็นร้านขายผลไม้แบบพร้อมทานนะคะแล้วก็ข้างๆกันก็ขายผลไม้ปกตินะเลือกเป็นสับปะรดค่ะตอนแรกนะไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะเสิร์ฟมาบนแบบใบไม้อย่างนี้นะคะก็รู้สึกประหลาดใจอะตื่นเต้นด้วยร้านนี้จะอยู่ข้างๆ จี พี โอ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเที่ยงของที่นี่นะคะกำลังจะเดินไปกินอะไรไวๆนะคะ นั่นก็คือ Indian Wrap ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วนะคะร้านนี้
สั่งเป็น chicken wrap หรือเขาเรียกว่า chicken roll ก็ได้นะ ที่อินเดียนะคะร้านอาหารกลางวันนะคะเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะถ้าใครมาก่อนเนี่ยนะเราอาจจะต้องยืนรอเนาะนี่ค่ะพนักงานเขากำลังทอดตัวมัตตันอยู่เลยเก็บภาพบรรยากาศการทำโรมาให้ดูนะคะเริ่มด้วยตั้งแต่การนวดแป้งไปจนถึงแบบแรปแล้วก็ส่งมอบให้เราได้เลยไปดูกันเลยค่ะ
นี่ได้แล้วนะคะเป็น Chicken Wrap นะคะ เป็น original ของที่ Kolkata เขาเลยนะคะ ลองชิมดูค่ะว่าอร่อยเปล่า ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง
รสชาตินะคะแป้งเขาเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็ไก่นะคะออกแนวเผ็ดค่ะแล้วก็พริกที่เขาใส่มานะเผ็ดมากๆเลยกินเสร็จนะคะรู้สึกว่าอยากกินน้ำมากๆเลยนะคะเหลือบไปเห็นร้านนี้
กิน wrap เสร็จแล้วนะคะ ก็มีเครื่องดื่มนะคะ ร้านอยู่ใกล้ๆกันเนอะเป็น Orange Juice เนี่ยค่ะ ร้านข้างหลังเลย คั้นสดดีมาก
ไปต่อกันเลยค่ะกับร้านหมี่ผัดสไตล์จีนร้านนี้ไม่พูดเยอะค่ะไปดูวิธีการผัดของเขากันเลยดีกว่าแม่เปิดเพลงเร้าใจมากๆเลยนะคะยืนดูไปก็โยกหัวไปนะผัดไปผัดมาผัดมาผัดไปนะคะคุณลุงก็เริ่มจะปรุง กลิ่นหอมกลิ่นดีมากๆเลย ผัดคนให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ ก็พี่โบก็เริ่มจะหาที่นั่งแล้ว เริ่มเตรียมตัวจะกินแล้ว คุณลุงก็ใส่จานพร้อมเตรียมเสิร์ฟเลย ดูปริมาณสิคะ ล้นจานมากๆ จานนี้คุ้มแน่นอน
ได้แล้วนะคะ เอกชง กินกันเลย
อร่อยมาก ดีมากจริงๆค่ะ โซใหญ่เลย
อันนี้เป็นร้านฟุชก้านะคะ
เป็นอาหารว่างที่ Kolkata นะคะ วิธีทำก็คือบดไส้นะคะ ยัดลงไปในลูกบอล แล้วก็ตักน้ำซอสแบบนี้ค่ะ
ยืนสังเกตการแล้วนะคะ วิธีการทำของเขาเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไปก่อนดีกว่านะคะนี่ก็ขอบาย เดินหาของฝากนะคะซะเหนื่อยเลยนะคะ ก็เลยหยุดพักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นร้านขายลัสซี่ข้างทางนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ก็คือลัสซี่นะ ที่พี่โบสั่งไป หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย รสชาตินะคะก็เหมือนโยเกิร์ตนะคะ แต่ว่า texture ก็คือเบาๆกว่านะคะ ก็คล้ายๆนมเปรี้ยวอ่ะ
มาต่อกันเลยกับเมนูบ้านๆทำที่บ้านกินก็ได้แต่ไม่ค่ะ เราจะมากินที่ร้านนี้ ชื่อเมนูก็ง่ายๆเลยค่ะ ตามยี่ห้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านเขาเลยนะคะ แม็กกี้ ร้านนี้เขาจะทำเป็นแบบแห้งนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่โบก็กินได้นะคะ ก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันมีน้ำแบบน้ำเกรวี่ออกมานิดนึง อันนั้นก็อร่อย
Egg Maggi นะคะ หรือว่ามาม่าผัดไข่นั่นเองค่ะ ชามฉบับของอินเดีย ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรากินอาหารหนักๆนะคะคาวๆมาเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าปากมันหนักๆนะคะ อยากจะหาพวก mouth freshener มาเคี้ยวมาอมนิดนึงนะคะ ก็พี่โวก็เดินเดินไปนะคะแล้วก็ไปเจอของแบบท้องถิ่นมากๆ เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมีมานานเป็นแบบว่าพันกว่าปีมาแล้วเลยนะคะ ที่ local เขาใช้ในการดับกลิ่นปากกันนะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง
สามารถหาได้ตามร้านขายของชำข้างทางเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านที่เขาขายพวกยาสูบนะคะ บุหรี่อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีด้วย เหตุผลนะคะ ก็คือเพราะว่าคนที่สูบบุหรี่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะมีกลิ่นเนาะ เขาก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นการดับกลิ่นบุหรี่ด้วย จากที่ยืนดูนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ส่วนประกอบเขาเยอะมากจริงๆ เสร็จแล้วเขาก็จะพับค่ะ คล้ายๆเมี่ยงคำคล้ายๆแบบว่าการกินหมากบ้านเราอะอารมณ์นั้นเลยอะ ดูขั้นตอนการทำนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยพี่โบจะต้องลองเนาะ
ได้มาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อปานเนอะ P A A N เดี๋ยวเราลองกันดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Mouth Freshener ของที่นี่นะคะ
แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ feel อารมณ์เหมือนจะเคี้ยวหมาก
อ่าห่อมาด้วยอันนี้นะคะ เอาย่างเอาย่าง
เอาจากความรู้สึกพี่โบนะคะ เหมือนเราได้เคี้ยวแบบต้นไม้ใบหญ้าแมกไม้อะไรถั่วอะไรแบบนั้นนะคะในปากเรา และทุกครั้งที่เคี้ยวนะคะ มันก็จะมีความหอมกระจายออกมา
ค่ะ หลังจากที่เคี้ยวไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พี่โบก็รู้สึกว่าไม่สามารถกลืนได้นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบเนาะ ก็คือเคี้ยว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 ให้กลิ่นนะคะ มันออกทั่วปากนะคะ แล้วก็คายเนาะ หรือบางคนนะคนที่ advance นะก็กลืนไปได้เลยเนาะ แต่ว่าพี่โบขอบายนะคะ ก็คือเอ่อคายมันออกไปค่ะ แล้วก็กินน้ำตามบ้วนน้ำทิ้งนิดนึงเนาะ โอ้ รู้สึกว่าปากมันก็สดชื่นขึ้นเนาะ มันเป็นอะไรที่ local มากๆเลยอะ คิดได้ยังไงเนาะคนสมัยนั้น
จบไปแล้วนะคะกับคลิป street food ที่ Kolkata ค่ะ พี่โบยังมีร้านอาหารแบบ fine dining แล้วก็ร้านอาหารแบบกลางๆด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมนะคะ